อุ้ย ครับ ดูใหญ่ๆครับ นี่เลย ดูครับ ดู ดูใหญ่ๆครับ ป่าวัดอินทราสุการาม ใบเพียบเลยครับ เฮ้ย ไหนบอกอยากจะมาลงน้ำอ่ะ เออ อะไร ครับ มาดูครับ นี่ดำๆครับ ประดู่ทนครับ อายุยืนแน่นอนครับ ประดู่ ไอ้พี่กระเดือไปได้ กระเดือไปไหนเนี่ย เห็นน้ำไหม บูบูหายไปแล้ว โดนไอ้ตัวใหญ่ไล่ฟัด กลัวครับ ลงอาบน้ำเลยกระเดือ เอา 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 ได้ล่ะ ถึงไหนแล้ว เดือไม่กล้าลงแม้แต่กินน้ำเลยเหรอ กินข้าวต้ม เออ โอ้ แต่บูบูมาลงเลยแหละ ชอบมาเล่นน้ำตัวนี้แหละ แห้งแล้วครับนี่ มีปลาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ ปลาไหมน่ะ เขาหนีไปแล้ว เหลือแต่กระเดือ กระเดือตัวพิเศษ โอ้ย มาแล้ว ขาวมาแล้วตัว นี่ไง เออ มาแล้วพี่ขาวมาอาบน้ำมาเร็ว จับปลานี่ เร็ว ขาวเร็ว อ้าว ไม่สนใจแล้ว ไปนู่นเฉยเลย สงสัยจะทางนู้นมีอะไรดีแน่ๆ งั้นเขาไปนู่นหรอก ไปตามขาวไปดีกว่า ขาวมันต้องเห็นอะไรดีๆแน่ๆ ขาวตรงนี้ดีกว่ามั้ง โอ้ย เห็นควาย <laughs> เห็นควายดิ นู่นควายเป็นฝูงอยู่นู่นอ่ะ พระกลัวควาย เอาด้วยแกหรอก ไปละ โอ้ย อะไรเกาะครับ นั่น ขาวๆอ่ะ บินอ่ะ เอ้า น้ำมันลดหรือน้ำมันขึ้นอ่ะเนี่ยเหมือนน้ำขึ้น น้ำไม่ได้ลดเลยเนี่ย มันขึ้นมาใสๆเหมือนกับน้ำออก โอ้ยน้ำออกอยู่แล้วไอ้บ่อเนี้ย มันมีลดอยู่ระดับเดิมนี่แหละ อันนี้น้ำออก ขุดน้ำออกล้นตุ่ม โอ้โห สวยจริงๆครับ น้ำออกน้ำลักษณะนี้ครับ ใสออกขาวๆครับ ดำลงเล่นแล้ว ลงเล่นแล้ว ลงเล่นแล้วครับ โอ้ยพี่ดำเห็นน้ำเลยดีใจครับเอาแล้ว อาบน้ำแล้ว โอ้ยทำยังไงวะเนี่ย เล่นน้ำกันอย่างนี้ครับ งับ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  ปากข้ามน้ำเล่นงับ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  อ้าว ขาวมันไล่ไปถึงไหนอ่ะ ไอ้ควายเขาลงทุ่งไปแล้วมั้ง ขาลองครับ เสียงกาเสียงนกเป็นดนตรีเข้าไปครับ โอ้ยมาแล้วพี่ขาวนู่นมองเห็นริบๆอยู่นู่น รอพี่ขาวมาเล่นน้ำก่อน มาอาบน้ำจุ่มๆเลยแหละ เอ้ยนั่งสักพักครับ ร้อนครับ ค่อยเดินไปเรื่อยๆครับบุ่มบามไม่ได้ครับ เดินมาก็ไกลครับลัดทุ่งลัดป่าเลยครับ ว่าจะถึงเป้าหมาย เอา อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนเร็ว ลงอาบน้ำก่อนพี่ขาว โอเค ลงอาบน้ำกันเลย เออ ชอบเขาเลยครับ เรื่องอาบน้ำนี่ชอบเขาเลยไล่ไปดำไปสมทบแล้ว ลงไปเลย โอ้ย <laughs> ทำก็เรื่องน้ำก็มานี่เร็วมานี่เร็ว มามามาใครไปมาทางนี้เร็ว โอ้โห ทางนี้โคตรโคตรลึกครับ โอ้ <laughs> เรียบร้อย โอ้ยพี่ดำอาบโหดกว่า <laughs> พี่ขาวแค่ครึ่งตัวพี่ดำจุ่มเลย จุ่มเบอร์เลยมาเรียบร้อย สบายใจ สบายใจเย็นสบายแล้วไป เดินหน้าไปเลย อะไรครับ อ้าวอ้าว ไปแล้วครับ อ่ะสบายใจแล้วได้อาบน้ำแล้ว ไป